ในหลาย อี พี ก่อนหน้าผมได้เคยคุยให้ฟังว่า ใน เจ ดี ของตำแหน่งหัวหน้างานเนี่ยนะครับ โดย ทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะระบุถึงหน้าที่งานและกิจกรรมงานเชิงปฏิบัตินะครับ โดยทั่วไปก็จะระบุข้อมูลพวกนี้ แต่ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ในตำแหน่งงานของคนที่เป็นหัวหน้างาน ไม่ว่าจะเป็น Supervisor ไม่ว่าจะเป็น Team Leader ไม่ว่าจะเป็น Manager เนี่ย จะมีหน้าที่งานอยู่อีกอย่างหนึ่ง คือหน้าที่งานเชิงการบังคับบัญชา แต่เรียกย่อๆว่าหน้าที่งานเชิงบังคับบัญชาก็ได้ โอเคไหมครับ จากประสบการณ์ในการทำ เจ ดี ให้กับหลายๆองค์กรเนี่ย ผมมักจะพบว่า พอไปดูใน เจ ดี ของคนที่เป็นหัวหน้างาน หัวหน้างานก็จะเขียนหน้าที่งานเชิงบังคับบัญชามาว่าเช่น พัฒนาลูกน้อง ปรับปรุงพัฒนางาน จัดการอนุมัติการลา การทำงานล่วงเวลาอย่างเงี้ยครับ ก็จะเขียนมาหมด แต่เขียนไม่ค่อยเหมือนกัน ดังนั้น เอช อาร์ ก็ควรจะต้องมาดูสักหน่อยหนึ่งเนาะว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย หน้าที่งานของหัวหน้างานมีทั้ง หน้าที่งานเชิงปฏิบัติ และหน้าที่งานเชิงบังคับบัญชา ดังนั้นใน เจ ดี ของเราเนี่ย ก็ควรจะต้องมีการระบุหน้าที่งานสองอย่างนี้ ลงไปเลย โอเคไหมครับ สำหรับหน้าที่งานเชิงปฏิบัติเนี่ย โดยทั่วไปเราก็มักจะระบุถึงหน้าที่งาน กิจกรรมงาน ผลลัพธ์ที่คาดหวัง แล้วก็ตัวชี้วัดผลงาน โอเคไหมครับ ตาม ในหลาย อี พี ผมจะเคยคุยเรื่องนี้ให้ฟัง ส่วนประกอบของ เจ ดี ตรงส่วนที่ระบุหน้าที่งานกิจกรรมงานเนี่ย ก็อยากให้ท่านวิเคราะห์หน้าที่งาน กิจกรรมงาน ผลลัพธ์ที่คาดหวัง แล้วก็ตัวชี้วัดผลงานนะครับ ระบุไว้เลย สำหรับหน้าที่งานเชิงการบังคับบัญชาเนี่ย ผมคิดว่าไม่ต้องระบุตัวชี้วัดผลงานก็ได้ครับ เราจะระบุไปแค่ว่าหน้าที่งานมีอะไรบ้าง ไอ้หน้าที่งานก็คืองานด้านนี้แหละเนาะ กิจกรรมงานก็คือตัวงานเชิงบังคับบัญชาที่ต้องทำเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ระบุผลลัพธ์ที่คาดหวัง และที่สำคัญก็คือขอให้ เอช อาร์ เนี่ยระดมสมอง จากผู้บังคับบัญชา ของหน่วยงานมาเลยว่า ถ้าเป็นระดับ team leader เนี่ยหน้าที่งานเชิงบังคับบัญชาจะมีอะไรบ้าง หน้าที่งานเชิงบังคับบัญชาของ Supervisor มีอะไรบ้าง หน้าที่งานเชิงบังคับบัญชาของ Manager มีอะไรบ้างเนี่ย ก็ระบุออกมาให้เรียบร้อยเลย แยกออกมาก่อน ระบุเป็นงานด้าน ระบุกิจกรรมงาน ระบุผลลัพธ์ที่คาดหวังออกมา ตัวชี้วัดผลงานไม่จำเป็นต้องระบุ อ่ะ ให้ดูตามตัวอย่าง นี้ก็แล้วกันนะครับ เขาก็ระบุมาว่าในงานด้านการปรับปรุงพัฒนางานเนี่ยก็จะมีกิจกรรมงาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดห้า ผลลัพธ์ที่คาดหวังก็จะเป็นทางด้านขวามือ ในหน้าที่งานด้านการปฏิบัติตามระบบมาตรฐานคุณภาพเนี่ย ตัวหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็จะมี กิจกรรมงาน สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดแปด ผลลัพธ์ที่คาดหวังเป็นอย่างนี้นะครับให้ดู หลายๆ ตัวที่เป็น หน้าที่งานและกิจกรรมงานนะครับ คราวนี้มีข้อคิด อย่างตามตัวอย่างที่ผมให้ท่านดูเนี่ย เขาตกลงกันว่าไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานระดับไหน หัวหน้างานระดับหัวหน้าหน่วยหัวหน้างานระดับหัวหน้าแผนกหัวหน้างานระดับผู้จัดการอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะต้องใช้หน้าที่งานเชิงบังคับบัญชาแนวเดียวกันระบุไว้ใน เจ ดี นะครับทั้งนี้ ก็เพื่อ ลดความยุ่งยากในการที่จะทำ เจ ดี สำหรับปีนี้ปีต่อๆไปก็อาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรก็ว่าไป ถ้าลองมองลึกในรายละเอียดตรงนี้นะครับ ท่านก็จะเห็นว่า ไอ้ตัวหน้าที่งานเชิงบังคับบัญชาเนี่ย ของคนที่เป็น หัวหน้าหน่วย ก็อาจจะ น้อยกว่าหรือไม่เท่ากับ ที่เป็นหัวหน้าแผนกจริงไหม หน้าที่งานเชิงบังคับบัญชาของหัวหน้าแผนกเนี่ย ก็อาจจะน้อยกว่าหรือไม่เท่ากับ หน้าที่งานเชิงบังคับบัญชาของผู้จัดการจริงไหม ถ้าว่ากันแบบนั้น แต่มันมันต้องมานั่งวิเคราะห์เยอะไหม มันก็จะซับซ้อนหน่อยไงใน เจ ดี ดังนั้นเนี่ยในบางองค์กรในหลายๆองค์กรเนี่ยเขาก็จะระบุหน้าที่งานเชิงบังคับบัญชา ออกมาเป็นแนวเดียวกันเลย แยกออกมาเป็นงานด้านกิจกรรมงานแต่ใช้สำหรับหัวหน้างานทุกระดับเลย เช่นตามตัวอย่างนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับถ้าถามว่าแบบไหนดีกว่ากัน ผมว่าแบบที่แยกตามหัวหน้างานแต่ละระดับจะดีกว่า นะครับลองเอาคนที่เป็นหัวหน้างานเช่นในระดับหัวหน้าหน่วยเนี่ยเขาก็มานั่งประชุมหารือกันนะครับว่า หน้าที่งานเชิงบังคับบัญชาของเขามีอะไรบ้าง นะครับแล้วก็กลั่นกรองข้อมูลวิเคราะห์มา เอาหัวหน้างาน เอาหัวหน้างานระดับหัวหน้าแผนกเนี่ย มาประชุมกันมาทำเวิร์กช็อปกัน เอช อาร์ นี่แหละเป็นตัวกลางในการจัดทำนะครับ มาวิเคราะห์หน้าที่งานและกิจกรรมงานเชิงบังคับบัญชาของหัวหน้าแผนก เอาบุคลากรระดับ Manager โอเคไหมครับระดับผู้จัดการเนี่ย มาทำเวิร์กช็อปกันมาระดมสมองกันนะครับแล้ว เอช อาร์ ก็สรุปมาว่าหน้าที่งานและกิจกรรมงานเชิงบังคับบัญชาของ ผู้จัดการเนี่ยมีอะไรบ้าง มันคงมีบางอย่างที่มันคล้ายๆกันจริงไหม มันคงมีบางอย่างที่มันแตกต่างกันจริงไหม ไอ้ส่วนของหน้าที่งานเชิงการบังคับบัญชาเนี่ยมันเอามาระบุเอาจริงนะ ทักษะเชิงการจัดการของหัวหน้าด้วยนะ โอเคไหมครับเพราะมีหน้าที่งานก็ต้องมีทักษะในการทำให้หน้าที่งานนั้นบรรลุผลเนี่ยครับ อันนั้นเดี๋ยวเอาไว้ว่าในบาง อี พี เดี๋ยวจะคุยเรื่องนี้ให้ฟัง ว่าหน้าที่งานและกิจกรรมงานเชิงบังคับบัญชาเนี่ย เอาไว้ใช้ประโยชน์ ในเรื่องใดบ้างโอเคไหมครับ แต่ผมเชื่อว่ามาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยท่านฟังดูพร้อมกับได้ดูตัวอย่างท่านก็จะเห็นประโยชน์เนาะ คราวนี้ในรายละเอียดจะเป็นยังไงก็อยู่ที่ว่าองค์กรของเราคงต้องปรึกษาหารือกันนะครับ ว่าเราจะทำแบบไหนแต่ผมคิดว่านะหน้าที่งานและกิจกรรมงานเชิงบังคับบัญชาเนี่ยน่าจะต้องมี แต่บุคลากรที่เป็นระดับปฏิบัติการเนี่ย ไม่ต้องมีหน้าที่งานเชิงบังคับบัญชาจริงไหมก็จะมีเฉพาะหน้าที่งานเชิงปฏิบัติโอเคไหมครับ ระบุไปอย่างเดียวเพราะหน้าที่งานเชิงบังคับบัญชามันคือเรื่องที่เป็นการที่ต้องปกครองดูแลจัดการ ระบบงานนะครับในฐานะหัวหน้างานของเขานะครับแล้วก็ดูแลบริหารจัดการลูกน้องนะครับในลักษณะที่เป็นแบบนั้นเนาะ ท่านจะ ทำ แนวทางไหน ตามสองแนวทางที่ผมว่ามา ก็สุดแท้แต่องค์กรจะกำหนดมาแต่ ผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ นะครับโดยเฉพาะเมื่อจะต้องไปสื่อสารกับหัวหน้างานให้เขารู้ว่า ความคาดหวังขององค์กรเนี่ย ไม่ได้มีเฉพาะ ความคาดหวังว่าเขาจะต้องทำหน้าที่ความรับผิดชอบตาม งานเชิงปฏิบัติเท่านั้นนะ แต่เขาจะต้องทำ เขาจะต้องรับผิดชอบอะ ทำงานอะไรทั้งหลายทั้งปวง สำหรับงานเชิงการบังคับบัญชาด้วย ไม่ว่าจะเป็นแบบใดโอเคไหมครับ เรื่องดีๆเช่นนี้สาระน่ารู้เช่นนี้ เดี๋ยวมีเผยแพร่มาเป็นระยะระยะนะครับอย่าลืมติดตาม HR Companion ครับ